จากชัยมงคลวิทย์หนูเรียนมาสองปีแล้วค่ะฟรีจริงๆเอาเบี้ยมาละข้าวรีวิว
อ่าเห็นไหม ถูกต้อง <laughs> กล้ารีวิวเออกล้ารีวิวเหรอ
เขินนะ
ทำไม
ถ้าสวยกันอ่ะกูอยาก
เออเธอสวยจังหมังนี้นะเอออยู่หมังนี้เธอสวยขึ้นนะ
เออไปอยู่นู่น
อยู่ใจมงคลหมองแหมงเหรอ
แล้ว เขาว่าใส่รองเท้าโคสั้นผิดระเบียบแล้วน้อง
เออ นี่มาเป็นแบบพจมานนะไม่มีไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหม
เออ
เธอมากับ
ก็ต้องมาอยู่
กระเช้ากระเช้าอะไรมาบ้างไหมกระสอบอะไร
ว่าบ้านบ้านชายทองอ่ะ
พจเออพจมาน
มาอยู่บ้านชายทอง
<laughs> เธอนี่อยู่หน้าตาเหมือนนั่นเลยนะเอเคอะไรนะ
อืม เล่จ้ะ
เอเคที่เขาเป็นอะไร ไอ้นั่นน่ะเน็ตไอดอลอะไรก็เอเค
เกินไปแล้วครู
ไอดอลแบบไอดอล
ที่เป็นสาวสองกัน
เกิดไอดอลเหรอ
เออ นี่วันนี้ไม่เรียนเหรออลิน
ไม่มีเรียนตอนเช้าวันนี้
อ๋อหยุด เช้าไม่มีเลยมาเยี่ยมครูใช่ไหมที่มาเนี่ยมาตามมาทวงใช่ไหม
ใช่ ใช่ นี่ค่ะ
<laughs> รู้สึกผิดหวังไหม รู้สึกผิดหวังใช่ไหม
ผิดหวังค่ะคิดว่าแบบว่าเออมาเอาเบี้ยไหมให้สักร้อยอะไร ยี่สิบบาท
<laughs>
พอยิ้มอะไรคะ